เฮ้ย
เป็นอะไรเป้
ลูกค้า cancel อีกแล้วคุณการ
อาน่าใจเย็นๆ
แล้วหนูจะทำยังไงให้ลูกค้ามาวิวบ้านกับหนูอะคุณการ
เป้คะคุณสมบัติของนายหน้าที่ดีเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีใจรักงานบริการนะคะแล้วก็มีความอดทนค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเป้ลองทำนัดใหม่กับลูกค้าดูนะคะดูสิคะว่าลูกค้าตอบว่ายังไงเทคนิคในการทำนัดลูกค้านะคะก่อนวันนัด1วันนะคะเป้ควรจะโทรไป confirm เขาค่ะว่าเขาพร้อมที่จะมาวิวบ้านในวันพรุ่งนี้ไหมและในตอนเช้านะคะก่อนถึงเวลานัดก็ควรจะ confirm อีกครั้งหนึ่งค่ะทีนี้ถ้าวันนี้เป้ถูกลูกค้า cancel ใช่ไหมคะวิธีที่ดีที่สุดเวลาลูกค้าขอ cancel เราขอเปลี่ยนเป็นว่าลูกค้าเลื่อนนัดไปเป็นวันไหนดีคะถ้าเป้ใช้คำถามนี้นะคะลูกค้าที่เพิ่งปฏิเสธเป้ไปแล้วครั้งหนึ่งพี่เชื่อค่ะว่าเขาไม่ปฏิเสธเป้อีกครั้งแน่นอนค่ะอย่าลืมนะคะว่านายหน้าที่ดีจะต้องอดทนค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดนัดลูกค้าได้อีกครั้งหนึ่งอย่าลืมทำตามขั้นตอนนี้นะคะแล้วก็พี่เป็นกำลังใจให้ค่ะสู้ๆ